สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam ตอนนี้เนมาอยู่ที่หัวหิน
หัวหิน
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยอ้าว
หัวหินแล้วไม่เคย
หัวหินเป็นถิ่นมีหอย หอยใหญ่ๆก็หอยหัวหิน เออ
เฮ้ย
เอาเหรอไม่ใช่ เฮ้ยนั่นเกาะอะไรอ่ะ อ๋อไม่มีใครตอบใช่ไหม เรามีคนกลางร่มสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีครับ
เออ อ้าวเขาเล่นอะไรนะ
นี่วันนี้เราโหน้ำทะเลสวยมาก
เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเกิดมาเพิ่งมาเนี่ยนะทะเล
ว่าย เหรอ ทะเล ทะเลสีดำไม่ใช่
พอพอพอ
เดี๋ยวเราจะให้ดู บรรยากาศของเขาอ๋อมันย้อนแสงอ๋อนี่ไง ทะเลดูสิคะ เป็นน้ำมาอย่าเอาร่มบังสิ
อ้าวเหรอ
นี่น้ำทะเล สีฟ้า
เห็นนั่นเอง
บรรยากาศดีมาก
ดูยังไงเป็นสีฟ้าเนี่ย
สีครามครามไง
สีเขียว
ไม่อย่าแย่งร่ม โอเคค่ะ ดูสิคะขนาดทรายยังสวย ถึงแม้ว่าเราไม่เหมาะกับการจะมาเดินทะเลก็แล้วแต่ แต่เราก็ใจรักในการจะเดินทะเล หัวหินเป็นหินมีหอยเอ้าหัวหินเป็นหินมีหอย หอยใหญ่ๆ แล้วก็หอยหัวหิน เอ้า ฝรั่ง
ฮะ
ฝรั่ง
นายฝรั่ง
ฮัลโหล
นายฝรั่งอยู่หน่อย
นันเดนันเด
ฝรั่งอยู่หน่อย
ยูสันนะยูสัน โอเคค่ะ
อยู่ โอ้โยโย
ไบร์ทรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มา หัวหิน
ว่า
ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็อ๋อยังไม่
ก็เป็นหาดทรายที่สวยงามมากๆครับ เดี๋ยว สัก ครึ่งค่อนชีวิตค่อยมาอาศัยอยู่แถวนี้ดีกว่าไอ้ยะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวก็รอติดตามชีวิตของไบร์ทแล้วกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเนสขอตัวไป รับกินชมวิวกับ ทะเลหัวหินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ Socialcam หน้าค่ะ ทุกคนโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ เอ๊ บ๊ายบาย